แหมทุกคน วันนี้พี่เขียวจะมีเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์กับพี่มดนะฮะทุกคนหลังจากพี่เขียวได้ ได้แต่งรถของพี่เขียวมา ถือว่า เป็นที่น่าพอใจแล้วนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างฟ้าบลงตัว วันนี้ก็ พี่เขียวเกิดโปรเจกต์ อ่าเซอร์ไพรส์พี่มดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่เขียว จะเอาอะไรไปเซอร์ไพรส์พี่มดนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าอาการของพี่มดจะเป็นยังไง อันนี้บอกเลยว่ามันเป็นความลับขั้นสุดยอดมากที่ ไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อนเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่เขียวจะเซอร์ไพรส์ ไอ้เจ้าคุณนายตัวแสบของพี่เขียวยังไงนะครับทุกคน แล้วพี่เขียวจะโดนอะไรบ้าง <laughs> ลุ้นอยู่โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี มดเขียวชมไพรทุกๆคนเลยค่ะ ทุกคนคะวันนี้วันหยุดสัปดาห์ของพี่มดนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะทุกคน วันที่แบบ ปล่อยจิตปล่อยกายว่างๆ นั่งอยู่บ้านนะคะ วันนี้ไม่ร้องตามพี่เขียวไปไหนนะคะ ก็พี่เขียวโทรมาบอกพี่มดนะคะ ทุกคนว่า มด พี่มด เดี๋ยวมีอะไรจะเซอร์ไพรส์นี่ มีอะไรจะเซอร์ไพรส์ค่ะทุกคนให้ตั้งกล้องรอเลย เปิดช่องตั้งกล้องรอเลย พี่มดก็แบบ เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย พี่เขียวมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ ต้องยิ่งใหญ่มากแน่เลย พี่เขียวบอก จริงๆ จริงๆ เตรียมเลย เตรียมเลย วันนี้เขามีอะไรจะเซอร์ไพรส์ เขาซื้อรถซุปเปอร์คาร์ให้หนึ่งคัน โหได้ยินแบบ ว้าว หัวใจเต้นแรงเลยทุกคน พี่มดก็เลยมาเปิดกล้องนะคะ มาเปิดกล้องแล้วก็ให้ทุกๆท่านนะคะ เซอร์ไพรส์ไปกับพี่มดเลยว่าพี่มดจะได้รถซุปเปอร์คาร์แบบไหนยังไงนะ คิดไว้ในใจคิดวาดฝันไว้แล้ว คือในใจเนี่ยเคย เคยบอกพี่เขียวอยากได้รถแบบ อยากได้แบบเปิดประทุน อยากได้แบบสองที่นั่งอะไรอย่างนี้ อะไรแบบ แค่คิดก็มีความสุขนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า รถซุปเปอร์คาร์ที่พี่เขียวบอกว่าจะมาเซอร์ไพรส์พี่มดเนี่ยเป็นรถอะไรนะคะทุกคน พี่มดคิดว่านะ พี่เขียวก็น่ารักเหมือนกันนะทุกคนนะ คือคง คงเขาคงจะรู้สึก รู้สึกอะไรบางอย่างในการที่เขาแต่งรถพี่เบี้ยนหรือเปล่านะ ทำพี่เบี้ยนเยอะ ทำนู่นทำนี่ทำนั่นก็เลยอยากจะแบบเออให้พี่มด ได้แบบมีรถซุปเปอร์คาร์ มีรถแบบเอาไว้ใช้เล็กๆน่ารักสักคันหนึ่งนะ อีพี่เขียวน่ารักจริงๆเลย โอเค เดี๋ยวเราไปรอติดตามชมกันเลยนะคะว่าพี่เขียวจะเซอร์ไพรส์พี่มดด้วยรถอะไร ติดตามชมกันค่ะ คนคะ ตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณสิบ สิบกว่านาทีแล้ว พี่มดรอไม่ไหวแล้ว รอในบ้านไม่ไหวแล้ว พี่มดมายืนรอตรงนี้เลย ทางเข้านี่เลย เดี๋ยวจะต้องมาช่องนี้ทุกคน นี่ เดี๋ยวต้องมาช่องนี้แน่นอน แล้วก็ไปเจอตรงนี้ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วค่ะว่าซุปเปอร์คาร์ของพี่มดนั้นเป็นรถอะไรนะคะ พี่มดจะขับให้โฉบเฉี่ยวเลยคอยดู <laughs> โอเค เรารอกันเลย เดี๋ยวน่าจะใกล้ถึงแล้วค่ะ
เรียบร้อยทุกคน ตอนนี้พี่เขียวกำลังลากรถมาแล้วนะฮะ ตื่นเต้น เขาจะว่าไงนะ เขาจะดีใจไหมนะ ความใจกล้าครับ
เห็นอะไรไหมพี่มดเห็นมาแต่ไกลแล้ว ซุปเปอร์คาร์ความหวังของเรา โอ้โห แม่เจ้า พ่อคุณแม่คุณเอ้ยพ่อคุณแม่คุณเอ้ย อะไรวันนี้ โอ้ ซุปเปอร์คาร์ของมัน โอ้โห แก้มตอบตูดปอดมาเลย ทุกคน วิบวิบลมเสียมากเราเห็นซุปเปอร์คาร์ของพี่เขียวแล้ว พูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะจุดนี้ ดูกันไป เอา ซุปเปอร์คาร์ อืม แก้มตอบตูดปอด อะไรมาเลย ความหวังพังทลายลงไปจากนี้จะอยู่ยังไงโอ้ย ไอเราก็นึกว่า มินิคูเปอร์ มิทเทิล เบนเบนอะไรก็ว่ากันไป มา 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 มาดูที่มันเป็นยังไง เอาถอยก็เอาถอยก็เอาเอา มดคิดว่านะพี่เขียวก็น่ารักเหมือนกันนะทุกคนไม่รอด บีบคอ ขยุ่มหัว เลือดไม่ออกไม่เจ็บเดี๋ยวเจอ เลือดไม่ออกไม่เจ็บ ไอเราก็หวัง ไปไกล หวังดีใจเอาอะไรมาอีกแล้ว ตอนนี้ ซุปเปอร์คาร์ของเขา หลับตาตั้งสติสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเปิดกล้องกันใหม่ค่ะทุกคน นี่จอดเรียบร้อยแล้วค่ะ จอดแล้ว งานนี้ มีเจ็บตัวแน่แน่ ไปชมกันเลย ตาย ยัง ยังไม่สลด ยังไม่สำนึก ยังเดินยังภาคภูมิใจ เดินแบบมีรอยยิ้ม แบบมีเลสไนมา มานี่สิ มานี่ดิ ซุปเปอร์คาร์ ซุปเปอร์คาร์อะไรคะ
ของฝันไง
ของขวัญอะไรคะ
เซอร์ไพรส์ไง
เซอร์ไพรส์อะไรคะ
พี่มดไง
เซอร์ไพรส์อะไรคะ
เซอร์ไพรส์มดไง
ของขวัญอะไรคะ คุณ คุณบอกซุปเปอร์คาร์ไหนอธิบายมา
มันเป็นซุปเปอร์คาร์จริงๆมันเป็นรถสปอร์ต
อะ อธิบาย สปอร์ตตรงไหน
สองประตู
ส่องประตู
คูเป้
ส่องประตู
ตากลม
อืม อืม
สองที่นั่ง
อืม
ไปได้ทุกที่
ตอบทุกโจทย์
ใช่ classic car
โอ้โห
sport car
โอ้โห
ดูดิมันแชมป์โลกชัดๆ
มาคุย มาคุย ยังไง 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 ซุปเปอร์คาร์ ซุปเปอร์คาร์อะไรเนี่ย โอ้โห อะไร บอกมา ใครเอามาฝากจอด อะไร อะไร ทีใครฝากจอดใครฝากซื้อ
พี่เขียว
อะไรยังไง
พี่เขียวซื้อมาให้พี่มดครับทุกคน
โอ้
ป๋าสายเปย์
โอ้โห
เปย์แล้วครับวันนี้
ทุกคน ไม่รู้จะพูดยังไง หมดคำพูด หมดคำบรรยายใดๆ คาริเบียน อีกแล้ว แล้วสภาพคือ แก้มตอบ
อย่าดูดมาเยอะ
ดูดมาเยอะ แก้มตอบ ตูดปอด
สูงชะลูดตูดปอดยอดขุนพลเข้าตำรามันคือแชมป์โลกอ่ะ
เจ้ายุ่มหัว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 เลือดไม่ออกไม่เจ็บ
เลือดทิ่มเลยอ่ะ
เลือดไม่ออกไม่เจ็บเลือดออกไหม
ยัง
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไหมไม่เจ็บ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  ไม่จดไม่จำ
อันนี้มันมันตอบโจทย์ทุกอย่างนะทำงานก็ได้ เที่ยวก็ได้เนี่ย เห็นไหมมันเป็นรถกระบะ
โอ้โห ทุกคนพี่มดนะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ไม่มีอะไรจะพูด ไม่มีสติ ไม่รู้ ไม่รู้จะสัมภาษณ์อะไรยังไง
เซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์มาก
นี่ไงของฝัน รถสปอร์ต
ของขวัญ
สองประตูคูเป้
ติดไหมเครื่อง
ไม่ติด
เครื่องไม่ติด เครื่องไม่ติด มีพวงมาลัยไหม
ไม่มี
ไม่มีพวงมาลัย ไม่มีพวงมาลัย แล้วดูล้อ ยางอะไร
โอริโอ
ปอลิโอ ดอกไม่มีแล้ว ยางอะไรไม่รู้ โอ้โห เอาให้พี่เขียวแนะนำเลยรถอะไรยังไงเนี่ยซื้อมาเนี่ย แผนการคืออะไร เอา บอกดิ
อันนี้พี่เขียวตั้งใจจะให้มันเป็นแชมป์
แชมป์อะไร
รุ่น lady
เลดี้ เลดี้กาก้ามาก
ก็คือการที่จะขับพี่เขียวต้องไปแปลงเพศก่อนทุกคน ไม่ใช่ให้พี่มดขับ
โอ้โห
ก็เห็นทุกคนคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นพี่มดขับรถ
โอ้โห ปรึกปรึกษาด้วยทีหลังปรึกษาด้วย
พี่เขียวก็เลยหา หารถที่มันเหมาะกับพี่มดไง
อือหือ
มันก็เลยลงตัวที่รถคันเล็กๆเป็นรถสปอร์ต
โอ้โหรถสปอร์ต
คูเป้สองประตู
คิดไปนู่นคิดไปนู่น
ตากลม นึกไปถึงอะไรพี่
นึกไปถึงมินิคูเปอร์นู่น
ตากลม
บิทเทิลมั่งอะไรมั่งเปิดประทุนเบนซ์บีเอ็มเปิดประทุน
สองประตู เออ
โอ้โห สองประตู
ก็ได้ซุปเปอร์คาร์มาแล้วนี่ไง
โอ้
ก็มันเป็นซุปเปอร์คาร์ในป่าไงฮะ
โหนี่ซื้อมาจริง
จริง
โอ้โห หมดคำพูด โอ้โห กี่กี่บาท
เดี๋ยว
กี่บาท เงียบ กี่บาท กี่บาท อืม สามอะไร
เดี๋ยวจะพาไปดู ว่าเจ้าคันนี้เราได้อะไรมาบ้างเรียกว่าพี่เขียวเห็นปุ๊บนี่คือเห็นแววแชมป์มันมาเลย
โอ้โห แววแชมป์
ในรุ่น lady นะ ไม่ได้เกี่ยวกับรุ่นประเภททีมที่ว่าพี่เขียวจะลงนะ
โอ้โหคือตั้งใจเอามาให้
ตั้งใจเอามาให้พี่มด
โอ้โห ไม่ปรึกษา
อยากให้พี่มดเล่น
ไม่ปรึกษาแล้ว
อันนี้ อันนี้ไม่ได้บอกพี่มดก่อนแต่ว่า
โอ้โหไม่ปรึกษา
ก็วางแผนไว้ให้พี่มดใช้ไง
วางแผนถามด้วยว่าเอามาเอาไหม โอเคไหม
ก็มาถึงขั้นนี้ถ้าไม่โอเคก็ไม่รู้ว่าไง
ขาย ถ้าเป็นของพี่มด พี่มดขาย ใครอยากได้ติดต่อมา
ไม่แต่สามหมื่นมามันไม่ได้มีช่วงล่างพันนี้นะ นี่พี่เขียวใส่แล้ว
ใส่มาแก้มตอบตูดปอดติดยามาเลยเนี่ยนะ
ยังไม่เห็นข้างในไง ยังไม่รู้ไงว่ารถคันนี้มันมีอะไรบ้าง ทุกคนรู้ไหมว่าเครื่องอะไร
อื้อหือ
รู้ไหมภายในเบาะแต่งมายังไง คอนโซลเป็นสแตนเลสยังไงอะไรเงี้ยอลูมิเนียมเงี้ย หม้อน้ำอยู่หลังอะไรแบบสไตล์แบบรถแข่งแล้วว่า
โอ้โห สายรถแข่ง
แล้วช่วงล่างนี่พี่ก็มาใส่เอาของที่มีที่อู ซื้อมาแล้วก็ใส่ไปเหมาะสำหรับไปแข่งคาริเบียนรุ่นคาริเบียนคานแข็งหรือรุ่นเลดี้
อืม อืมคิด
เย้
คิดเองเออเองใครเขาอยากแข่งด้วยก็ไม่รู้
จะได้เห็นพี่มดขับรถแข่งรุ่นเลดี้ครับทุกคน
ไม่ปรึกษา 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 โอเคเดี๋ยวพี่มดต้องขอ
มาดูภาพรวมมันยังเห็นนะเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหอยากโชว์
เห็นไหมประตูเป็นไหมทุกคน
ต้องเคลียร์หนักเลยทุกคนต้องเคลียร์กันหนักเลย
ประตูเป็นไง ประตูเป็นรุ่นผูกเชือก
ประตูเป็นรุ่นผูกเชือก เดี๋ยวต้องเคลียร์หลังไมค์กันหนักเลยคาริเบียนลาฟาเอล ยังทำไม่เสร็จ ยังอยู่ครึ่งครึ่งกลางๆไม่เท่าไหร่ ไปเอาอีกคันนี้มา อีไปเอาคันนี้มาอีก โอ้โหเพลียใจจริงๆ โอเคเดี๋ยวขอ ตั้งสติ รวบรวมสติแล้วก็ คุยกับเขาสักหน่อยนะ แล้วคลิปหน้าพี่มดจะพามาอัปเดตรีวิวเจ้าคันนี้ว่าได้อะไรยังไงมา สำหรับคลิปนี้ลากันไปเคลียร์ก่อน ไม่ไหวจริงๆ ต้องโดน ไม่เลือดไม่ออกไม่เจ็บเพราะฉะนั้น คลิปนี้เลือดต้องออก